เห็ดน้ำหวาน เมื่อได้กินเห็ดนี้เข้าไปจะทำให้มีเสียงหวานแบบผู้หญิง ช่างน่าสนใจจริง
เออ อยากกินเหล้ากับฉันไหมจ๊ะ คนสวย
ๆ ไหนๆเราก็สวยอยู่แล้ว หลอกดักพวกผู้ชายสักครั้งคงไม่เป็นไรแล้วนะ ว่าแต่แกงเห็ดพวกนี้ทีเดียวมันจะเยอะเกินไปไหมเนี่ย เยี่ยมเลย รู้แล้วว่าจะทำอะไรให้คอเล่กินเย็นนี้ดี
Tighnari เวอร์ชั่น สาวหวาน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่ เจ้าโง่ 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 หนึ่งใบกัญชา ติดกับฉันซะเถอะ เฮ้ย ช่วงนี้รู้สึกตัวเองเป็นอะไรไปก็ไม่รู้อะชอบเผลอด่าคนอื่นว่าไอสัตว์เองโง่อยู่เรื่อยเลย ฮะหรือว่าบางทีเราอาจจะติดเชื้อพิษสุนัขบ้าเข้าให้แล้ว อ๋อ สงสัยจะเป็นตอนที่ไซโน่กัดฉันตอนนั้นแน่เลย ตัวแทนแห่งเถาวัลย์จะลงทัณฑ์แกเอง ไปให้ห่างนะ ฉันน่ะเป็นผู้ชายนะจะบอกให้ เออเออ เออเออเออ หมดฤทธิ์แล้วเหรอเนี่ย ยังเป็นผู้หญิงไม่สะใจเลยฮะ เออ อืมทำให้เสียงหวานอยู่ได้ไม่นานนัก งั้นถ้าผู้หญิงกินเข้าไปจะทำให้เสียงหล่อแบบผู้ชายบ้างไหมนะ เยี่ยมเลยน่าสนใจจริงๆ รู้แล้วว่าจะทดลองกับใครดี ขอเล่